คอนเซปต์ของบ้านที่บอก interior ไว้ก็คืออยากได้ห้องที่มีฟังก์ชันที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา
เราสองคนชอบไปเดินทางเนาะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเรากลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ยแล้วเราเปิดประตูเข้ามาแล้วเหมือนเราได้ไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งอะก็คงจะดี ก็สามารถติดตามห้องเราเพิ่มเติมนะคะได้ที่นิตยสาร room ค่ะ
และเว็บไซต์ roommag dot com ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันค่ะ